Action สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำบิดมีพากิน วันนี้ผมจะมาท้าชิมเลออกรสใหม่อีกแล้ว แล้วก็ต้องทำหน้าที่ในการชิมอีกแล้วครับผม นี่คือเลรสปีศาจ ดูทุกคนรสพริกปีศาจแสดงว่ามันจะต้องเผ็ดมากแน่ๆเราก็ต้องมีตัวช่วยนี่ SPONSER ใจดีของเราเข้าได้นะครับยังไม่ได้จ่ายนะ <laughs> นี่เลย์ แมกซ์รสพริกปีศาจไปชิมกันเลย
CWM Studio.
เห็นหน้านี่ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าใช้โคลนพอกหน้าก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปโพลนพอกหน้าไว้ก็เลยต้องทิ้งหน้าไว้อย่างนี้นี่เลย์ แมกซ์รสพริกปีศาจโพลนแล้วก็หน้าลองอย่ารอช้า ไปชิมกันเลย แกะก่อน ออกมาสองรสนะลืมบอก <laughs> อันนี้อีกรสหนึ่ง นี่ อันนี้รส gourmet sour cream และหัวหอม นี่นะ ส่วนอันนี้เป็นรสพริกปีศาจทุกคน หาซื้อได้ที่ 7-Eleven แต่คลิปนี้จะชิมรสปีศาจก่อน คำแรก เผ็ด โคตรเผ็ดเลย เผ็ดจริงนะ เผ็ดสุดยอดเลย รสชาติมันเหมือนแบบ เหมือนเรากิน พริกแห้งอะพริกแห้งเม็ดใหญ่ๆแบบนั้นเลย แต่อันนี้มันจะออกแบบว่า มีหอมอะมีความหอมของพริกอะ เหมือนพริกทอด หอมเหมือนพริกทอด ลองดู เป็นแบบแผ่นหยัก ไม่อยากให้เห็นหน้ามาก เพียงแค่ปากก็พอเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจนี่ ไม่เผ็ดว่ะ เอาเรื่องว่ะ ถึงจะเผ็ดแต่ก็ เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
อร่อยอยู่นะทุกคน แต่ว่ารับรองว่าเด็กๆนี่ไม่น่าจะไหวนะ มันเผ็ดอะ ดูหน้าผมดิ เผ็ดจนหน้าดำเลย อ้าวไม่ใช่ อันนี้โคน ดู นะ เป็นรูปพริกอยู่หน้าซองด้วย หลังๆนี่เลยชอบทำรสเผ็ดนะ ผมว่า น่าจะขายดี คนชอบกินแบบเผ็ดๆ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะห่อละ20 บาทนะ นี่ห่อใหญ่กว่านี้ก็มีนะ ตอนนี้เราซื้อมาลองเราไม่กล้าซื้อห่อใหญ่มาก เราจะซื้อมาลองให้ทุกคน ได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน เป็นกับแก้มเนี่ยเหมาะเลยทุกคน โอ้ สุดยอด เราใช้มือกินก็จะเผลอเอามือไปจิ้มตานะ <laughs> กรอบนานแน่นอน อร่อยใช้ได้เลยทุกคน เผ็ด ตัวช่วยนะ SPONSER นะ เข้าได้นะ เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยว SPONSER ไม่เห็น เพื่อน เปื้อนโคลนหมด จะเช็ดก็อะไรยัง เป็นรอยเลย กินต่อ เผ็ดแต่ก็ไม่เกินจะรับได้ ยังรับได้อยู่ โอ้ย โอ้ยเป็นรอยที่ปากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำคลิปอันนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวมาชิมให้ดู อร่อยดี เผ็ดอร่อยนะ คน ลองดูกันได้ของเทสโต้ก็มีแบบพริกแห้งนะ ผมว่าอันนี้น่าจะมาสู้ได้นะ เร รสพริกปีศาจ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปแม้สักเสี้ยววินาทีเดียวสำหรับวันนี้ คำวิทย์มีท้าชิมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
じゃ、バイバイ。